หลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นค่ะ แต่งรีโนเวทใหม่นะคะ พร้อมอยู่กู้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ พิกัดบ้านจะอยู่ถนนใหญ่เพชรเกษมใกล้สี่แยกพุทธสาครค่ะ เรียกว่าหมู่บ้านพงศิริชัยสองนะคะ อยู่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะ เป็นทาวน์เฮาส์สามชั้น มีสี่ห้องนอนกันเลย สามห้องน้ำนะคะ สองห้องโถงและหลังบ้านยังมีระเบียงอยู่ชั้นสามกว้างๆ สามารถต่อเติมเพิ่มห้องได้นะคะทำเลเรียกว่าดีมากๆ ใกล้บิ๊กซีอ้อมใหญ่ ใกล้ดูโฮมไทยวัสดุเพชรเกษมค่ะ แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลมหาชัย แล้วก็วิชัยเวชค่ะ ติดกับสำนักงานที่ดินหนองแขม โปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ จัดพิเศษค่ะ สองจุดหนึ่งเก้า ล้าน สองจุดหนึ่งเก้า ล้านฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็พร้อมอยู่กู้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังนี้เงินเดือน หมื่นสองพัน ก็สามารถกู้ร่วมได้แล้วค่ะ จองวันชมบ้าน เห็นคลิปนี้แถมแอร์ให้หนึ่งเครื่อง มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟค่ะ และก็ฟรีปั๊มน้ำ ฟรีค่านิติกรรมธนาคารยื่นกู้ให้